วันนี้อยากทำผัดวุ้นเส้นค่ะ ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยไว้นะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ของไม่ครบหรอกค่ะ อยู่บ้านในฟาร์ม ขาดอะไร ก็บาง บางอย่างที่เราจะทำมันก็ขาดแต่ความอยากกินน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ปรับเอานะคะ ว่าเราจะใส่อะไรได้บ้าง วุ้นเส้นลวกน้ำแล้วนะคะ อันนี้กุ้งค่ะ กุ้งสด จริงๆแล้วก็คือกุ้งแช่แข็งที่นี่ไม่มีกุ้งสดขายนะคะ แล้วอันนี้ก็ผักขึ้นช่ายค่ะ ปลูกเองกำลังงามมากเลย ขิงค่ะ ขิงเนี่ยกำลังปลูกไว้ แต่ว่ายังมีแค่หัวเดียวก็เลยไม่ขุดมา อันนี้ซื้อค่ะ กระเทียมนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยผักชีต้นผักชีทั้งต้นเลยพร้อมรากด้วยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีพริกไทยนะคะ มีซีอิ๊วขาว เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ซอยซอสนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ น้ำมันหอย ส่วนน้ำมันหมูเนี่ย หรือว่าเนื้อหมูที่ติดมันอะไรเนี่ย ที่นี่ไม่มีขายก็จะใช้น้ำมันพืชแทนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตอนนี้ตั้งกระทะไว้ร้อนๆ ใส่หม้อนะคะ ว่าจะใช้ใส่หม้อ แล้วเวลาที่ทำเนี่ยก็ทำตามประสาบ้านในฟาร์มนะคะ ทำแบบง่ายๆ วันนี้ไปบ้านลูกค้ามาได้แอปเปิลกับลูกแพรมาค่ะ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไร อาจจะทำเชื่อมเอาไว้กิน ส่วนนั่นค่ะ ลูกพีชค่ะ เมื่อวานคุณลุงพาไปซื้อลูกพีชที่ต่างเมืองมา เพราะความที่อยากกินนะคะ ส่วนมะเขือเทศนั้นก็สะสมมาทุกวันเลยค่ะ เอ่อ บ้านแถวบ้านป้าอ้อยไม่มีน้ำมันหมูหรือ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่ามันหมูอะนะคะ หรือหมูติดมันอะไรพวกนี้เขาไม่มีขายนะคะ แล้วก็ไม่มีร้านเอเชียด้วย ป้าอ้อยก็ใช้น้ำมันเอาอะนะคะ ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ อ่ะ คือว่าถ้ามันมีมันอยากกินแล้วอะไรที่มันใช้ได้ เราก็จะใส่ใส่ลงไปอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอ้อยทำอะไรบ้างตอนนี้ อ่า น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ ป้าอ้อยก็จะเอากระเทียมนะคะ กระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ขิงค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ ให้มันหอมๆ ใส่ลงไป แล้วก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปหน่อย ให้มันหอมๆนะคะ อืม แล้วก็ผัดค่ะ บางคนเขาก็มีเห็ดหอม เขาก็จะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ อ้อยเห็นบางคนก็จะมีใส่อะไรต่ออะไรลงไปอีก ก็คือแล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ป้าอ้อยอยากกิน ป้าอ้อยก็ลองอ่านดูแล้วว่ามันใส่อะไรบ้าง แล้วก็คิดว่าเฮ้ยบ้านเรามีแค่นี้เราก็ใส่ไปแบบนี้ค่ะ แล้วคราวที่แล้วทำครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มันก็อร่อยนะคะ คราวที่แล้วอ่ะป้าอ้อยบอกเองว่าอร่อย นี่ค่ะ มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ค่ะ ก็ผัดไปผัดมาก่อนนะคะ ผัดให้มันหอม มันหอมแล้วนะคะเนี่ย มันหอมกระเทียม หอมขิง หอม เอ่อ ผักชีนะคะ กลิ่นใช้ได้เลยแหละ กลิ่นทีนี้ก็ต้องใส่น้ำลงไปนะคะ ขอเอาน้ำมาใส่ น้ำใส่ลงไปหน่อยนึง ก็ใส่ไปพอประมาณ ไม่แน่ใจว่าสักแค่ไหนดี ใส่น้ำลงไปเสร็จเนี่ย ก็ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเอากุ้งใส่ลงไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขณะที่คอยเนี่ยนะ ป้าอ้อยก็จะใส่ บรรดา เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปสัก หน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มมาก แล้วก็ เออคุณลุงก็ไม่ทานเค็มค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปสักสี่ช้อนโต๊ะนะคะ สี่ถึงหกช้อนนะคะ หนึ่ง มันจะพอไหมเนี่ย หมดขวดแล้วมั้ง สอง สาม พอละ ใส่ลงไปห้าช้อนแล้วกัน โอเค หอมหอมหอมอร่อยอร่อยอร่อย แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปหนึ่งช้อนค่ะ นอกนั้นก็ใส่ โอ้ ป้าอ้อยลืมหยิบมา ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานเนี่ยมันจะทำให้สีสวยนะคะ ไหนซีอิ๊วหวานอยู่ไหน นี่เปล่า เออ นี่ไง ก็จะใส่ซีอิ๊วหวานลงไปช้อนหนึ่ง ให้มันเป็นสีสันนะคะ ชิมดู ตอนนี้น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีสีแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาชิม อ้อยว่าอร่อยแล้วนะ ชิมไปนิดนึง แต่เดี๋ยวพอใส่อะไรต่ออะไรตอนนี้ก็ใส่กุ้ง น้ำเดือดแล้ว พอน้ำเดือดก็ใส่กุ้งไปนะคะ กุ้งจะได้ไม่เหม็นคาวอะค่ะ ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดนะนะคะ ตัวละสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ใส่ให้หมดเลยค่ะ อยู่แพ็คเดียว สิบสาม สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าตัวทั้งหมด ป้าอ้อย เอ่อ คือคนที่เนี่ยเขาไม่ค่อยกินอาหารทะเลนะ ป้าอ้อยมาอยู่นี่ป้าอ้อยคิดถึงปูมากเลย ปูม้านึ่งอย่างเงี้ย ปูม้ามันก็ไม่ค่อยแพง แล้วมันก็อร่อย แล้วก็แบบกุ้ง กุ้งอะไรนะ กุ้งย่างอ่ะ กุ้งย่างแบบตรงที่อะไรตลาดอะไรอะตรง อยุธยา โอ้โห อย่าไปบอกใครเลย มันอร่อยมากเลยอ่ะ คิดถึงมาก แล้วที่เนี่ย ถ้าจะกินกุ้งย่าง ก็มีแต่กุ้งแบบนี้ค่ะ เป็นกุ้งที่แบบ แช่แข็ง อะไรๆก็แช่แข็ง แช่แข็งอะค่ะ เดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บนึง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจริงๆแล้วเขาบอกให้ทำไฟอ่อนๆ ป้าอ้อยเสื้อผ้าเลอะเทอะทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่เดือดปุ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 ด เดี๋ยวป้าอ้อยใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะ ก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลย แล้วก็คลุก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  นี่ค่ะ ใส่วุ้นเส้นไปแล้ว ทีนี้เราก็คลุก คลุกคลุกคลุกปิดฝาไว้แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดใหม่นะคะ กลิ่นหอมยั่วยวนใจมากเลยค่ะ หลีให้ไฟอ่อนลงอีกหน่อยนะคะ แล้วก็ คลุกให้ เส้นของวุ้นเส้นเนี่ย มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ รอให้มัน แห้งๆสักหน่อยหนึ่ง กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมอ่ะ ฮะ น่ากินไหม ได้กลิ่นไหม หอมมากเลย <laughs> แล้วก็เอาผักใส่ลงไปนะคะ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟเอาผักใส่ลงไป แล้วป้าอ้อยก็คนให้ผักมันเข้ากันแล้วป้าอ้อยปิดไฟค่ะ ตอนนี้เห็นแต่ว่าสีสันมันน่ากินมากเลยค่ะ อ่ะ แค่ดูในหม้อเนาะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ชาม นี่นะคะ อ้อยเทยกหม้อเทเลยนะ ทำแบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ <laughs> ก็คือบ้านในฟาร์มนั่นเอง <laughs> อ้อยเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยจะมีระเบียบสักเท่าไหร่อะค่ะ อู้จะแบบว่า น่ากินไหมอะ เห็นไหมควันโฉ ควันโฉ ควันโฉ หอมที่สุดเลย มากินด้วยกันค่ะ